เฮ้ยพี่
แหม พี่แฟบ แต่งตัวหล่อมาขนาดเนี้ยเรียกสาวมาใช่ปะเนี่ย
เชี่ยลืมเป็นชุด ไม่ใช่คือ ที่กูแต่งตัวให้มันดูดีเนี่ยเพราะต้องการที่จะเสริมภาพลักษณ์ให้กับหน่วยงานของเราให้ดูดีขึ้น
นะ
มันเหลืออะไรอ่ะเฮ้ยนี่เรื่องจริงเนี่ยพวกมึงหัดแต่งตัวให้มันดูดีๆหน่อยไม่ให้ทำตัวซกมกหน่อยเข้าใจเปล่า
โหกล้าว่าคนอื่นด้วยวะ
เออนั่นดิ
อ้าว เฮ้ย เฮ้ยด็อก มึงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
นั่นน่ะ แหมพี่ ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย
อะไรมึง
ก็เขามาเป็นที่ปรึกษาของทีมเราไงพี่ เออ
คุณแต่งตัวแบบนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะ แต่งมาทุกวันเลยสิ
โอ้ไม่ต้องเสือกไม่ได้ทำทำไปกูแต่งตัวดีอย่างนี้ทุกวันไปทำงานไป ยืนเลย
ทุกคนครับ พบศพผู้หญิงแถวถนนราชพฤกษ์รีบไปดูกันเลยครับ
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบ